สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Hobo Tough Life นะครับกับ part ที่ 9 กันแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ส่วนผมนี่หนาวมาก <laughs> หนาวมากทั้งในเกมทั้งนอกเกมเลยนอกเกมนี่คือฝนตกบ่อยๆแต่ก็มีหนาวๆร้อนๆบ้างนะแต่ในเกมนี้ตอนนี้มึงหิมะลงแล้ว หิมะลงยังไม่พอพายุเข้าด้วยเป็นพายุหิมะ แบบครืนเสียงมานี่ใช่ครับมันจะฆ่าผมเนี่ยเรามีแค่น้องหมาอุ่นๆให้นอนกอดอยู่แค่ตัวเดียวครับกับตุ๊กตานะอีก <laughs> ดูมันนั่ง เนี่ยกับตุ๊กตานั่งอีกประมาณ 4-5 ตัว คือนั่งนี่หลอนนะเนี่ยตื่นมาค่ำๆแล้วแบบเฮ้ยใครมานั่งจ้องกูเนี่ย แล้วก็ผมก็ได้สร้างกำแพงเพิ่มแล้วด้วยนะไอ้ตรงนี้เนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะก็คือสามารถ ทำให้ช่องเก็บของบ้านเราเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับมันจะเพิ่มมา รู้สึกจะบวก 3หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน ถ้าจะไม่ผิดนะ นี่ไงอันนี้บวก 0.2 นี่ว่าอ๋อยังไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่อันไหนวะ อันนี้มั้งบวก 0.3 นะอ๋อมันไม่ใช่3นะ 0.3 โคตรเยอะเลยอีดอก ไม่เป็นไรเราไม่ค่อยสนใจนะเราสนแต่ความสวยงามก็พอตอนนี้คือก็พอเป็นรูปบ้านแล้วแหละนะแล้วก็จากเมื่อ part ที่แล้วนะเราก็มาทำ quest กันต่อเลยนะครับก็คือ quest ไอ้คนนู้นนะครับเขาบอกว่าให้เราไปไถตังค์นะครับไปไถตังค์ ค่าที่อยู่นะค่าที่อยู่จากคน3คนนะครับซึ่งผมก็ไปทำ quest ไถครบมาหมดแล้วนะฮะแล้วก็ เขาให้ quest มาใหม่อีกแล้วนะก็คือให้ไปหา คนเหมือนเดิมแต่ว่าคนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นบอสนะครับเป็นบอส และให้หาในพื้นที่ด้วย ซึ่งในพื้นที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะมันไม่ได้วงอยู่ใน map เลย หาเรเซอร์บอสเองนะครับในพื้นที่นะประมาณว่าเขาไม่กำหนดนะว่า ไอคนที่ชื่อเรเซอร์เนี่ยอยู่ที่ไหนซึ่งก็คือเขาให้เราเนี่ยตามหาเอาเองแบบมั่วๆเอาเลยนะประมาณว่าผมไม่บอกคุณว่าเขาอยู่ไหนซึ่งคุณต้องตามหาเอาเอง ผมก็เลยคิดว่านะครับ ค่อยหาก็ได้นะเพราะ <laughs> มันทั้ง map เลยอ่ะคงจะไม่ไหวอ่ะเพราะแต่ตอนนี้เริ่มหิวเนาะ ขอกินก่อนซึ่งถ้าเราทำ quest อันนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะสามารถได้ perk ไอ้นั่นมานะเป็น perk เขาเรียกว่าการพูดคุยเพื่อต่อราคานะ แล้วก็พายุหิมะหยุดตกแล้วขอบคุณครับอุ้ยพื้นนี่ขาวโพลนไปเลยเว้ยเอามาไปคืนซิสเตอร์ก่อนนะครับพาหมาซิสเตอร์ออกมาเดินเล่นท่ามกลางพายุหิมะนี่คือซิสเตอร์คงจะเป็นห่วงแย่เลยครับหมาบอกกูก็หนาวแย่แล้วเอากูกลับบ้านเถอะ ซิสเตอร์ครับเอาหมามาคืนเอาเป็นเลยได้ตังค์อีก50ความเชื่อใจอีก2ครับขอบคุณจริงๆแล้วมี ของอะไรให้บ้างไหมขอของอีกเสื้อผ้า ในกางเกง ขอบคุณครับ มีอะไรขายไหมซิสเตอร์ดีๆ200เสื้อไม่เอาอ่ะ โอเคประมาณนี้ก่อน ว่าแต่ทางนี้โจรไม่อยากเฝ้าอีกหรือเปล่าเนี่ย คือผมว่าไอ้ quest หาเรเซอร์เนี่ยผมมันต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แหละ มีความเป็นไปได้สูงพวกไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยคือพื้นที่ที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาคุยกับคนสักเท่าไหร่ นะเพราะว่าแม่งโจรเยอะมันดักไถตังเยอะครับว่าแต่ตรงนี้ พื้นที่แปลกใหม่ดีเว้ยเฮ้ยหรือว่าอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่เคยเข้า สวัสดีครับมีคนชื่อเลเซอร์ไหม อันนี้สตรัคไม่ใช่ครับไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ต้องไปรับ quest เพิ่มอีกแน่เลยตอนนี้ quest อื้อตึงอยู่แล้วไม่ไหวแล้ว คนนี้คุยไม่ได้ คนนี้ไม่ใช่ ผมตามหาคนชื่อเลเซอร์ครับผมหาเขาเจอเมื่อไหร่ผมจะฆ่าเขาซะเดี๋ยวจะไปฆ่าเขาทำไม ไปดูก่อนครับโจรแม่ง มันชอบแอบดักตรงมุมนั่นไงแอบดักยืนเนียนๆรอคนซวย <laughs> คนซวยเดินผ่านหน้าเขา อันนี้คุยครับ request boost นี่ boost อารมณ์เพิ่มมา20ว่าแต่มีของขายอะไรดีๆไหมครับคนนี้คือเขาขายของพวกของวางบ้านดีๆทั้งนั้นเลย อย่างเช่นถังอะไรงี้ แต่ไม่เอาอะเราจะแบบที่ใช้งานได้ ในเมื่อนายไม่มีเราก็ไม่สนละ ไปดีกว่าคนนี้เขายังมี quest ต้องซื้ออาหารหมามาให้หมาของพี่แกอยู่นะหมามันแดกรู้กับเราอีก <laughs> ผมบอกเลยคือกูกินอาหารในถังขยะแต่หมามึงแดกอาหารที่ซื้อราคาตั้ง100 เหรียญ แดกยังรู้ครับ แล้วแบบผมต้องจ่าย100 เหรียญเพื่อซื้ออาหารหมามาให้มันเหรอเนี่ย อันนี้ เขาขายอาวุธ60 เหรียญ ขาย cutting board เป็นอาวุธแบบเป็นกระดาษอะผมจะซื้อไปทำเชี่ยอะไรครับแบบที่เป็นกระดาษพับอะแล้วก็เอาไว้ตีหัว ใช้หัวไปเตรียมโจรเหรอโจรแม่งฟาดหัวยับอะ แล้วก็คนนี้เหมือน quest จะหมดแล้วด้วยนะ quest หมดแล้วเราทำ quest ครบหมดแล้ว แล้วก็ quest Dump Rider perk 50กับเหล้าลำอีก3ขวดไอ้นี่เนี่ยผมสามารถรับได้นะเป็น perk dump แบบว่าเป็น perk คุ้ยขยะเป็นถุงพลาสติกอะนะเราสามารถรับได้แหละเพียงแต่ว่าเมื่อตะกี้เนี่ยผมคุยเพื่อเพิ่มอารมณ์ไป20นะเขาก็เลยลบความเชื่อใจไป20เราต้องนอนก่อนสักคืนหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่เพื่อมารับ perk อันนี้นะ ส่วนเหล้าลำเนี่ย เราค่อยซื้อเอาก็ได้นะราคามันถูกอยู่ขวดละ50นะครับ ถูกเหรอ <laughs> มันถูกเหรอเฮ้ยได้อยู่ไม่เท่าไหร่ นี่ครับคือถ้าเรามี perk Dump Rider เนี่ยเราจะสามารถค้นขยะแบบนี้ได้เนี่ยเป็นแบบถุงพลาสติก ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะมีของอะไรดีๆบ้างหรือเปล่าไอเนี่ยแต่ผมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยคือยังไม่เคยค้นเลยนะ เพราะงั้นเราต้องมี perk อันนี้แล้วแหละแต่เดี๋ยวต้องนอนก่อนสักคืนว่าแต่เราก็ไม่ได้ขอของคนมาสักพักแล้วนั่นเนี่ยบวกกับขโมยของด้วยเพราะตำรวจมันชุมดี <laughs> ก็เลยต้องระวัง งั้นถึงเวลารีดไถ คนนี้ไม่ใช่คนนี้ quest พี่ครับตรงนี้คนเยอะจังถึงเวลารีดไถตรงนี้แหละเฮ้ยแต่คุยยากจังเว้ยกินตัวละหมินเหรออันนี้20หมิน40ตรงเนี้ย ก็ไม่ได้หมินเท่าไหร่นะทำไมพวกนายไม่คุยกับเราเลยอ่ะ อ้าวเจอคนหนึ่งคน ขโมย ได้อยู่ ลอตเตอรี่50เหรียญ ตัวตาหมีด้วย ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย <laughs> โดนต่อยแน่เลย <laughs> ขอโทษครับพี่กูเย็กตุ๊กตามึงมามึงต่อยกูเลยอ่ะโอ้ย ช่างรักตุ๊กตาหมีเหลือเกินคนนี้ แต่ก็ได้มันแล้วอ่ะเอ๊ะได้ป่ะเนี่ย ได้ป่ะเนี่ย เหมือนจะไม่ได้ว่ะครับขโมยไม่น่าทัน โดนต่อยฟรีเลยกู <laughs> โอ้ยเจ็บไปหมดเลยคุณตำรวจมันต่อยผม ไปจับมันเลยคุยก่อนคุณตำรวจบอกเราทำไมเขาต่อยนายล่ะ เขามาหาเรื่องผม ใส่ความแม่งเลย เฮ้ยของ easy โอเคเจอกระดาษแบบพิเศษนะพิเศษใส่ไข่ตรงนี้ตำรวจเยอะนะเราไม่ควรจะขโมยดีกว่าขอเอาครับแล้วก็คุย แต่ในเมื่อแม่ง ขอยากเหลือเกินขโมยไม่ได้ ตั้ง60 กว่าเปอร์เซ็นต์ขโมยไม่ได้เลยครับอะไรวะ ตรงนั้นก็โจรด้วย <laughs> กูไม่เข้าไปหรอก จ้องคือผมเห็นมันเฝ้ามาสักพักใหญ่แล้วนะมึงไม่ไปอีกอ่ะ อะไรของพี่ครับเนี่ยก็เป็นว่าอยากจะรีดไถเอาได้สักคนหนึ่งตรงนี้ก็เนี่ยโจรก็ดักอยู่อีกนี่แน่กูวิ่งอ้อมในเมื่อมึงดักทางเข้าไปทำ quest กูวิ่งอ้อมมาข้างหลังก็ได้ โอ้ยเหนื่อยแล้วก็ผมก็ซื้อเหล้าลำไปเลยด้วยก็ดีนะพวกประเดี๋ยวเนี่ยผมว่าจะไปทำ quest นะครับแล้วก็รับ perk Dump Rider แล้วมีเหล้าลำอยู่1ขวดใช่เปล่า มีอยู่1ขวดต้องซื้อมาอีก2นี่ร้านขายเหล้า2ขวดนี่ขวด50แพงนิดหน่อยแต่ก็เพื่อ perk Dump Rider ได้เรียบร้อย ไปขโมยได้ เพิ่มอุณหภูมิ3หนังสือ โอ้ no คุณตำรวจไม่เมื่อตะกี้เขาทำหนังสือตก ผมไม่ได้อยากขโมยไปรู้มากจริงแม่งตามกูมาแล้ว ชิบหายแล้ว ไปไกลๆเลยเมื่อกี้เขาทำหนังสือตกเฉยๆแล้วผมจะหยิบให้ เห็นเป็นผมขโมยได้ยังไงอะทำไมตาไม่ถึงอย่างเงี้ย ขโมยต่อขโมยต่อ ขโมยต่อ คุยไม่ได้เว้ยเหมือนคนแถวๆนี้เขาจะรู้ไต่เราแล้วแฮะประมาณไอ้เวรนี่อีกแล้ว <laughs> มึงมาขออีกแล้วเหรอรู้ว่าจะมาขโมยแต่คนนี้เขายังไม่รู้ว่านายก็ไม่ใช่คนในพื้นที่สินะคงไม่รู้ว่าเราเนี่ย นี่แน่ร้ายกาจขนาดไหนขโมยหมากฝรั่งเลยไม่มีหมากฝรั่งเคี้ยวแล้วมึง ถุงยางด้วยคืนนี้อดบอกเลยอดพี่สาว ขโมยกล่องถุงยางมา <laughs> กูจะเอาไปทำเป็นลูกโป่งแจกเด็กแล้วกัน มีประโยชน์กว่าเยอะ เอาละแล้วก็ตรงนี้ครับนี่เป็น quest รู้สึกอันนี้ก็ quest ก็ ให้หา ทินเนอร์กระป๋อง นะพี่แกจะเอามาดมแน่ๆเลยผมรับประกันรู้สึกเห็นเขาขายอยู่นะแต่ไม่รู้ว่ากระป๋องละเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยซื้อมาให้พี่แกละกันแบบ พอดีอยากลองของอะกาวดมมันไม่ค่อยสะใจแล้วอะได้พี่แต่ตายผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะแค่ซื้อมาให้พี่แกก็พอครับอันนี้เกี่ยวกับ skill คุยพวก skill การ craft นะครับ crafting master เราสามารถเรียนรู้ได้นะก็คือจะ craft โคตรเทพต่อต้องมีเหล้าลำ3ขวดอ๋อแล้วก็ skill การ craft เวล7 รู้สึก skill การ craft เราเวลเท่าไหร่วะ มันดูยังไงนะ ถ้าจะไม่ผิดผมรู้สึกจะ เวล5นี่ไง ยังไม่เท่าไหร่เลยขาดอีก2เวล
Dobře.
perk อันนี้ผมรอคอยอยู่แบบ strategy รอคอยอยู่ แต่ว่า quest ของพี่แกนี่ทำยากมาก ให้ตามหาคนเนี่ย แล้วแบบเขาไม่บอกใน map ด้วย ไอเนี่ยคือลากเลือดเลย <laughs> ประมาณ มึงบอกหน่อยก็ได้ว่าไอคนคนนั้นเนี่ยมันอยู่แถวไหน กูจะได้ตามหาถูกอุ้ยโจรหรือเปล่า อ๋อ ยังไม่ใช่เนาะ ตกใจเห็นมุมมืด ดูดบุหรี่
Něco?
ดีครับเจ๊ ขอตั้ง20ขอบคุณครับ รีไตตรงนี้คนเยอะชอบ ขอไม่ได้หลอกขายไม่ได้ ขโมยได้ขโมยได้ ถุงไก่ด้วย เอาถุงไก่ด้วยถุงไก่ถุงไก่ อยากกินกระดูกไก่พอดี โอเค ขอบคุณครับ เจ๊เจ๊
Ne.
แง่ ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นนะรังเกียจกูเหรอ อีเจบอกใช่ กินมึงมินมากเลย ใจร้ายอ่ะ ขอได้มา29น้อยจง
Tak ale honem.
คนนี้ ขอไม่ได้ หลอกขาย300เอ้ย คนนี้ขายได้ ราคาเต็มเลย ดิวเอาไปเลยสร้อยสีแดง300ตอนนี้มีอยู่ 1,050แล้วนะ <laughs> คือจากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราซื้อเสื้อตัวละ1,000เหรียญใช่เปล่าเหลือตังค์อยู่แค่100กว่าเหรียญเนี่ยเพราะว่าพอมาพันนี้เนี่ยตอนนี้เราก็มีเงินเยอะขึ้นแล้วนะผมบอกเลยว่าเรื่องเงินสำหรับผมเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาแล้ว งั้นมา ตรงนี้แหละ นี่ครับร้านขายของ Pearl Shop
Dobrá, ano.
พี่วันนี้มีของอะไรดีๆมาขายไหมขายเสื้อได้เหรอ1,200ตัวเดิมเลยนะเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่ครับอันนี้ตัว900กันหนาวได้18กันเปียกได้21เพิ่มช่องน้ำหนักอีก26แล้วก็บวกค่าความสามารถพิเศษอีก15อันนี้นี่เหมือนจะดีนะสำหรับคนที่ ชอบแบบว่ามีช่องน้ำหนักช่องเก็บของเยอะอ่ะ ไม่จำเป็นสำหรับเรา เพราะเรามีกระเป๋าแล้วเราสามารถเรียนรู้การ trading แบบ expert ได้นะกระเป๋าหน้าการต่อรองขั้นสุดยอดการต่อรองซื้อขายนะน่าสนใจที่จะเรียนรู้พลังนี้แต่ว่า quest เหมือนผมจะรับไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้ทำเลย โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปนอนกันละกันเพราะไม่ไหวแล้ว นะทั้งง่วงนอนแล้วก็สติจะเลือนลางแล้วด้วยประมาณคนโดของเยอะเกินไปหน่อยขโมยของเยอะไปหน่อยจิตใจด้านลบมันเยอะ ต้องไปนอนฟื้นฟูซะหน่อยครับ นี่แน่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะตื่นไป รับ perk การค้นขยะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับค้นขยะแบบใหม่ <laughs> ใช้อะไรกว่าเดิม แบบค้นแค่ในถังเนี่ยมันเบื่อแล้ว ขอค้นถุงพลาสติกบ้างเพื่อจะได้ดีๆนี่ไงโคตรง่วงแล้ว ไม่ ไม่ ไม่นะ ชิบหายแล้ว อันนี้เอาเงินไปกับสู้กูสู้ขาดใจดิ้น มึงกับกูต้องตายกันไปข้างต่อยแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยลืมอาวุธ ตายแน่เลยเอาเงินไปดีไหมโดนฟาดอีกทีตายเลยเนี่ย วีดเอ้ยแล้วเจอผมไม่เคยเจอมันตรงนี้เลยนะ โอ้โดนฟาดอีกทีมียับอ่ะ โอ้ย เอาเงินไปก็ได้โอ้โห อุ้ย300โอ้คือผมว่าผมโดนฟาดอีกทีหนึ่งผมน่าจะตายเลยนะเลือดเหลือ28คือมันฟาดโหดมาก มันไม่น่าจะสลบอ่ะตายเลยผมว่าเผลอๆยอมให้ตังค์ไปก็ได้ โอ้ลุงนี้น่าให้ไปตั้งแต่แรก จะได้ไม่ต้องเจ็บตัว แล้วแบบอะไรวะ มึงว่าดักตรงคือไอ้ตรงนั้นนะผมไม่เคยเจอมันเลยนะ โอ้ โจรบอกให้ดีๆไม่ชอบเจ็บตัวก่อน นี่ไงทั้งเจ็บทั้งเสียตังค์แล้วต้องเสียมาซื้อยาอีก คือตอนแรกผมอยากจะให้มันฟาดจนผมสลบไปเลยอะแต่ว่า ดูๆไปแล้วเนี่ยหลอดเลือดเนี่ยมันไม่น่าจะสลบแล้วแหละมันน่าจะตายเลย ดูแล้วไม่น่าต้านทานไหวหิวก่อน ไม่เอ้ย คือนี่ไงเจอโจรในระหว่างตอนเช้ากับตอนกลางคืนพอดีเลยครับวิ่งกลับไปเอาอาวุธไม่ทัน แล้ววิ่งหนีก็ไม่ทันด้วยเพราะว่าเราง่วงนอน แล้วพอวิ่งไปแป๊บเนี่ยแล้ว stamina มันหมดหลอด นั่นน่ะดูดีหลอด stamina เหลือแค่เนี้ยต้องติ่งแมว อุ้ยเอ้ย อย่างนี้ต้องเรียนมวยด้วยมันมีมวยอยู่ด้วยครับมันมีคนสอนมวยด้วย ซึ่งจะเพิ่มความแรงเนี่ยมันจะบวกขึ้นมาประมาณ3หรือ4นี่แหละตอนที่ว่าเราตีโจเนี่ย กูไปเรียนมวยเลยดีกว่าไหมฟาดแม่งเลยแป๊บหนึ่งนะอาวุธไม่ไหวแล้วโจรไทยตังโคตรเยอะเอาท่อไปด้วยเอาท่อไปฟาดด้วย ไม่ทนแล้วกูไม่ทนแล้วกับค่ำคืนนี้ เฮ้ยความแรงทั้งหมด28น้อยไปอย่างน้อยๆเนี่ยคือต้อง40ครับถึงจะแรงแต่ว่าอันนี้ดีที่ว่าเรามีเกราะเยอะนะมันก็เลยทนหน่อยครับทนทายาทเพราะว่าปกติเนี่ยจริงแล้วเราโดนฟาดแค่2ทีเองนะหลับแล้วแหละก็คือสลบไปเลยแต่อันนี้โดนไป2นะครับยังยืนแบบ <laughs> เจ็บนะแต่ยังสีทนได้ นะจุดไฟแล้วก็นอน โคตรสวยเลยครับ แม่งเจอโจรคือตรงนั้นผมยังไม่เคยเจอเลยนะ แล้วมึงมาจากไหนวะเนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้เข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่โดนขโมยแล้ว <laughs> ที่เราไปขโมยของชาวบ้านเขาเนี่ยแต่เขาไม่รู้ตัวไงแต่ของกูแม่งขโมยต่อหน้าเลยมันไม่เชิงขโมยอ่ะมันไถ นะต่อหน้าเลยแบบ เจ็บใจกว่าเยอะเจ็บใจแบบเอ้ยกูจะให้ก็ไม่ได้ถ้ากูไม่ให้ก็เจ็บตัวแต่ว่าถ้าเกิดให้ก็เสียแบบยับยับเลยอ่ะสู้ก็ได้ แต่ผมโดนเบิ้ลสองเลยครับก็คือยอมสู้แล้วก็โดนไถด้วย <laughs> แต่ต้องไปซื้อยาอีกต่างหาก คือไม่รู้ว่ามัน ว่ามันจะไม่สลบอะประมาณว่ามึงโดนฟาดมึงสลบเลยก็ได้นะกูจะได้ตื่นมาไปซื้อยาอยู่เลยทีเดียวอันนี้โดนฟาด2ทีมึงยังจะฝืนอีกแหละ ไอ้กูให้ตังค์ก็ได้เพราะว่าโดนฟาดอีกสักทีก็ตายแหละผมว่าก็เลย ยอมให้ตังค์ไปครับ เจ็บปวดครับไอ้เรื่องนี้ต้องถึงหูครูอังคณา ตอนนี้ผมนอนเต็มตื่นมีพลังเต็มตีนเอาไว้ใช้วิ่งหนีนะผมจะไม่สู้มันหรอก เฮ้ยอัพแล้วเยี่ยมคนได้6ขี้เลยครับคราวนี้อันนี้3และ4แล้วใช่ไหม4 4นะ5 5 6นี่ไงได้6ขี้แล้วครับ เจ๋งไปเลยแต่ก็เท่านั้นแหละ เราต้องอัพ perk การต่อสู้ มันจะมีอยู่ด้วยนะคนสอนมวยครับอยู่ฝั่งนู้นแต่ตอนนี้ร้านปิดยังวะเนี่ยขอไปวิ่งดูก่อนแล้วกันแบบว่าเอ้ยพี่ครับเมื่อกี้ผมโดนไถตังโดนซ้อมด้วย อยากจะมาเรียนรู้วิชาแต่ว่ารู้สึกต้องจ่ายตังค์เลยนะ ค่ามวยเท่าไหร่ไม่รู้แหละอาจจะ 300-400 ผมเคยจ่ายไปครั้งหนึ่งครับรู้สึกจะ300มั้งมันจะเพิ่มค่าการโจมตีเนี่ยมา3นะแค่3ครับแต่ว่า คือสำหรับผมนี่ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเพิ่มมา3เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเราอัพเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มทีละ3ทีละ3อะไรเงี้ยแล้วพอเพิ่มเยอะๆเข้าเนี่ยเราจะมีพลังในการต่อสู้เยอะขึ้นนะครับเพราะงั้น จ่ายตังค์เพื่อซื้อทักษะการต่อสู้เนี่ยก็ดีนะแต่ว่าปัญหาคือมันจะเพิ่มตังค์ขึ้นเรื่อยๆดิ มันจะเพิ่มตังค์ขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่ง ครั้งนี้จะเพิ่มอีกเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แต่ขอไปดูก่อนเอ้ย ตรงนี้ต้องระวังด้วยครับโจรมันชอบเดินผ่านแถวๆตรงเนี้ย เพราะงั้นถ้าเจอโจรต้องรีบวิ่งเข้าร้านนะครับวิ่งเข้าร้านแต่ว่าเมื่อตะกี้เนี่ยผมก็จะวิ่งเข้าร้าน Pearl Shop นะแต่วิ่งไปไม่ทันเนี่ย มันเหนื่อยซะก่อน โดนรีดเลยนี่ไงร้านมวย
Ah, dobrý den.
นี่ครับคุยครับนี่ไง Attack บวก3หรือว่าเรียนรู้ perk Adrenaline หรือว่า perk Scrapper Scrapper คืออะไรมันคืออะไรวะเนี่ย อันนี้ละกัน Attack บวก3นี่ไงจ่าย400เพิ่มขึ้นมาอีก3 <laughs> เอาดีไหมเนี่ย เอาแม่งเลยนี่เด้ยอมเพิ่มมา ความเชื่อใจบวกอีก3จ่ายไป400เหลือ200กว่าๆได้อยู่ตังมันหาง่ายขึ้นครับแต่ว่ามันเจ็บใจไงแบบ โดนไถ <laughs> ความรู้สึกแบบมันจี๊ดอะมันจี๊ดยอมจ่ายตังค์เลย400เรียนมวย Attack 31แล้วคือถ้าเกิดเรามีถังเนี่ยเราจะมีพลังโจมตีได้ถึง40เลยนะ เราต้องหาที่มันมีพลังโจมตีเยอะๆหน่อยครับอันนี้แค่15ติดคลิ 25% แต่ว่าคลิมันเยอะอยู่นะ คลิเยอะอยู่ ต้องไปดูอาวุธครับว่าเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปดูด้วยแบบผมจะไม่ทนแล้วตอนนี้จะขอฝึกเป็นศิษย์บัวขาว ตรงนี้ร้านขายอาวุธเพ่อาวุธดีๆมีไหม แบบว่า ฟาดอะไรเงี้ย ฟาดพวกแม่งนะหมดเลย เราขายก็ได้นี่ว่าวิท่อมันขายได้190ไหมครับ ขายได้โคตรเยอะ ไม้เบสบอล400 attack เพิ่มมา20เป็น20อันนี้15 15 15วิก็แสดงว่าไอ้ถังนั้นน่ะของเราคือ ถังโคตรดีนะครับไอ้ถังที่ว่าเราโดนคุณตำรวจยึดไปอ่ะราคา100เหรียญ เราก็ขายไอ้ท่อเนี่ยแล้วก็ไปซื้อถังแทนมันไง ได้อยู่นะไปซื้อถังมาครับ คือไอ้ถังนั้นน่ะพลังโจมตีมันเยอะมากประมาณ25ผมว่าเน้นโจมตีเอาไว้ก่อนดีกว่าเน้นฟาดต่อทีนึงนะ ตรงนั้นเราจะขายท่ออันนี้ครับแล้วก็ไปไถ่ถังคืนนะไถ่ถังที่โดนคุณตำรวจยึดไป ขายไปเลย190แต่คงจะไม่ใช่แบบว่าเดินๆอยู่แล้วตอนที่เราไม่มีอาวุธเนี่ยโดนโจรไถอีกนะ อย่างนี้มันก็ปวดร้าวเกินไป แต่มีอยู่400นะครับเดี๋ยวไปซื้อถังคืนด้วยที่เป็นอาวุธอะถังดับเพลิงอะไม่ทนแล้วตอนนี้จะเปิดบังไคแล้วเปิดบังไคกับพวกโจรพวกแกอยากจะประกาศศึกกับฉันงั้นเหรอ ได้ ฉันจะทำให้พวกแกหลาบจำอะ แต่ตอนนี้กูหลาบจำก่อนแต่เดี๋ยวข้างหน้า พวกแกจะต้องจมอยู่ใต้ตีนฉันแต่เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ควรไปนะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยโจรมันเยอะนะไอ้ฝั่งนู้นน่ะโจรมันเดินเยอะผมจำได้ผมเคยโดนรีดไถอยู่ด้วย ค่ำๆเนี่ยโจรมันชุมเพราะงั้นต้องรอตอนเช้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้ออาวุธคืน
2 hours later.
วันนี้-10 องศามึงจะหนาวอะไรขนาดนี้ กูไข่แข็งไปหมดแล้ว
Day 2.
คุยไปรับ perk ก่อนนะครับ ใช้40แน่ความเชื่อใจใช้โคตรเยอะ
Choose.
มีอยู่43ได้อยู่ perk เหล้าเราเอามาแล้วเนาะ เอามาแล้ว perk Dump Rider ใช้50นี่หว่าอ้าว เวทแล้วไง50หรือว่ามันจะไม่เพิ่มแล้ว อันนี้สูตรในการ craft ของใหม่คือเราต้องคุยเพื่อทำบางอย่างให้กับเขาอ่ะ quest ใหม่มาอีกแล้ว plastic bag ใช้1เอาไปเลย นี่แน่เพิ่มความเชื่อใจมาอีก1อ๋อสรุปก็คือเรามีความเชื่อใจอยู่แค่43นะครับยังไม่เต็ม50ชิบหายแล้ว งั้นต้องทำ quest พี่แกไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันถ้างั้นก็สวยเอาถุงพลาสติกอีกเอาไป5เลยกูให้กูมี6อันมาได้ใช้งานด้วยเพิ่มอีก3 47แล้วอีกนิดนึงอีกแค่3 Quest เอาไปเลย นี่แน่50 <laughs> ครบแล้ว quest เอา soap ไปด้วย เรียบร้อย เฮ้กว่าจะได้เรื่องได้ราวนะเราเนี่ย แล้วก็รับ perk Dump Rider ใช้ความเชื่อใจ 50แล้วก็ skill การค้นเวล 4 บวกกับเหล้าลำอีก 3 เอาไปเลยดรึดดรึด เรียบร้อย ได้ perk ใหม่มาแล้วอะครับ แล้วก็ perk ใหม่ครับ Dump Rider นี่ไง เหมือนจะค้นเจอพวก ของสร้างบ้านเยอะขึ้นนะ อุ๊ยโต๊ะด้วย ประเดิมของดีก่อนเลยครับ ค้นครั้งแรกเจอของดีเลยอ่ะ อ๋อ ขยะแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถค้นของสร้างบ้านเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่า มันเจอแต่พวกพลาสติกไม่ก็พวกเศษไม้ แล้วก็เศษเหล็ก แล้วก็ scrap iron นี้ด้วยนะ คือไอเศษเหล็กแบบนี้เนี่ยมันใช้ craft ของได้นะ craft พวกบ้านอ่ะ แล้วก็นี่ไงแผ่นไม้ อ๋อ perk อันนี้เนี่ยก็คือ up มาเพื่อหาของสร้างบ้านนั่นเอง เอ้ย perk อันนี้ดีเลยเนี่ย ตรงนี้คือพื้นที่ใหม่นะครับอุ้ยเจอถังพอดีเพิ่มอุณหภูมิด้วย หนาวไม่ไหวแล้ว โอเค เพิ่มอุณหภูมิเสร็จ คนนี้คุย มีคนที่ชื่อเรเซอร์หรือเปล่าไอ้นี่ไม่ใช่ คนนี้คุยไม่ได้ คุยไม่ได้ มีตุ๊กตายางด้วยเหรอ ขอใช้ด้วยได้เปล่า พอดีที่บ้านเราใช้จนเปื่อยแล้ว ไม่ ก็ได้ ไม่เอาก็ได้ มาแล้วคุณตำรวจ ผมมาเอาอาวุธผมคืน เฮ้ย เฮ้ยโจรเดี๋ยว <laughs> มึงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงเจออาวุธคุณตำรวจ
Budete si přát?
มาทำไม ผมมาถ่ายอาวุธคืนนี่ความแรง 25 ครับ เอาเลย100 เหรียญไทยคืน มัน ไม่ไหวแล้วด้วยความแค้นนี้ ไหนวะ นี่ เป็น 41 อร่อยละคราวนี้ ใครอยากบวกกับพี่ไหมอย่างนี้ต้อง ท้าไฟกับใครสักคนเนี่ย แต่ค่อยก่อนดีกว่า ไม่อยากเสียเลือดเล่นไปเปล่าๆนะเดี๋ยวเจ็บตัวฟรี ไม่ดีครับ งัดแบบ โอเคก็โอเคผมก็สลับเกม Hobo Tough Life นะครับ ก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อ part หน้านะครับ